ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ใครที่ไหนเลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะ by ขวัญพิรมหลินนะคุณผู้ชมนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่เยอะมากใส่ของพรีเมียมใครที่เคยโดนต้มโดนหลอกโดนโกงโดนอินสตาแกรมหลอกโดน Facebook หลอกมานะคุณผู้ชมนะหมดปัญหาไปเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ขวัญพิรมหลินการันตีอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมยอดสั่งซื้อซ้ำเยอะมากๆผอมเพรียวๆกระชับนะฮะสำหรับโซโซโนไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายเพราะทำรับประทานเองภายในครอบครัวนะฮะ ลูกชายอ้วนมากหนัก 103 โลนะฮะปัจจุบันเหลือ60
ค่ะ
โลนะฮะพี่ขวัญนี่เมื่อก่อนก็อ้วนแล้วนะฮะแล้วก็โดนเป็นไขมันพอกตับนะฮะคุณหมอบอกให้ลดความอ้วนอย่างเร็วที่สุดเลยนะฮะเธอก็ไปคิดสูตรให้โรงงานคิดสูตรมารับประทานกัน2คนแม่ลูกจนขายดีจนก็เรียกว่าเห็นผลนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็นำมาบอกต่อให้กับคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ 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 ค่ะถ้าวันนี้คุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน3กล่องแถมฟรีทันทีอีก1กล่องในราคาสุดพิเศษตามที่โชว์อยู่ทางหน้าจอเลยนะคะใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ 0911199444 นะคะย้ำอีกรอบนึงค่ะ 0911199444 ค่ะ
โซโซโน่นะยอดสั่งซื้อซ้ำเยอะมากๆเลยทีเดียวนะอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะมันเจ็บคอเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรไปแล้วกันเพราะไม่ใช่ call center ใช้ขวัญพิรมหลินรับเองนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันต่อเลยนะฮะสำหรับนี่เลยแมทสงกรานต์อวดความหวานอัดคลิปมุ้งมิ้งนะฮะแต่กลับโดนวิพากษ์วิจารณ์ดราม่าหนักมากๆเลยทีเดียวค่ะ
โอ้กลายเป็นว่าความหวานกลายเป็นดราม่าขมซะอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่านี่เลยช่วงนี้
สงกรานต์หล่อจังภาพนี้
หล่อนะเขาก็อัดคลิปค่ะเต้น TikTok ช่วงนี้ฮิตเลยนะนี่ก็เลยเต้นประกอบเพลงมีความมุ้งมิ้งเต้นกับน้องหมาด้วยก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแต่ดูเหมือนว่านอกจากความหวานแล้วก็ดันมีดราม่าขึ้นมาด้วยเพราะว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความรักของทั้งคู่ค่ะเป็นพันๆข้อความไม่ใช่แค่
ติ๊กตอกติ๊กตอก
2-3 ข้อความนะแม่กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเลย
นะฮะก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงวิบากกรรมนะฮะทำอะไรก็ผิดไปหมดนะฮะ
โอ
ทำไข่ดาวก็ผิดทำอะไรก็ผิดไปหมด
้ ทำไข่ดาวไม่สวยก็โดนว่า
ก็โดนด่านะฮะเป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชมนะต้องให้ใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ปูไปยานะโพสต์ภาพนะฮะบ้านที่อ่างทองสรุปเป็นคนอ่างทองไม่แต่ที่แรกนึกว่าที่แรกเป็นคน ไอ้นี่ชัยนาทเป็นคนอ่างทองสุขสันต์วันสงกรานต์นะคิดถึงคุณตาคุณยายฮะ
เงียบเหงาถนัดตาเลยนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้ก็มีหลายคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านด้วยรวมไปถึงสาวสวยอย่างปูปรายานะคะที่เขาออกมาโพสต์ภาพในวันสงกรานต์ก็เป็นภาพครอบครัวที่ถ่ายไว้เมื่อ6 เดือนที่แล้วซึ่งคุณปูเองเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้กลับไปหาที่บ้านนะคะที่อ่างทองก็โพสต์ภาพเมื่อกี้ลงไปเลยเป็นภาพที่กำลังกอดคุณยายแล้วก็คุณตาอยู่ก็บอกว่าเงียบเหงาแล้วปีนี้ไม่ได้กลับสงกรานต์ไปที่บ้าน
นะฮะเธอเป็นคนภาคกลางนะฮะเกิดที่เป็นคนอ่างทองนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีลุงเมื่อก่อนลุงชื่ออเนกก็ดูแลคิวนะตอนนี้ลุงอเนกหายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็คุณแม่นี่ก็เป็นภรรยาท่านทูตนะฮะสวีเดนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าไปประจำอยู่ที่ประเทศไหนแล้วนะฮะปูปยาเป็นเด็กเรียนเก่งนะฮะแล้วก็เล่นกีฬาอะไรรู้ไหมฟุตบอล
ค่ะ หุ่นดีนะคะแม่ โอ้
เป็นนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนนานาชาตินะแม่นะแม่เขานะแม่เขา
โหลุยมาก ค่ะ
นะแม่เขาหุ่นเหมือนแม่เขาตัวบางๆตัวเล็กๆตัวบางๆใช่ค่ะสาวอ่างทองนะฮะ
แต่หุ่นเขาดีมากเลยอ่ะ ค่ะ
หนุ่มศรรามสยบข่าวเตียงหักนะครอบครัวควงครอบครัวทำบุญวันเกิดภรรยานะฮะติ๊กบิ๊กบราเธอร์พร้อมอวยพรสุดซึ้งค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าถาโถมมาอย่างหนักหน่วงเลยแต่ว่าสำหรับครอบครัวเทพพิทักษ์นะคะล่าสุดของหนุ่มศรรามนะคะ
หนูจะสลับเหรอคะ
ไม่ค่ะแม่ <laughs> หนุ่มศรรามค่ะก็ไม่แคร์นะคะ no สน no care เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปก็ล่าสุดเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการออกมาโพสต์ภาพอบอุ่นนะคะในวันเกิดลูกสาวน้องวีจิครบ1ขวบนำพวงมาลัยไปกราบคุณแม่ติ๊กนะคะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้เลยเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ติ๊กนั่นเองนะคะงานนี้หนุ่มศรรามเนี่ยกับลูกสาวแล้วก็ภรรยาควงกันไปทำบุญใส่บาตรแถมยังมีอวยพรแบบสุดซึ้งน่ารักด้วยนะคะคุณศรรามก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดแม่จ๋าขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นขวัญและก็กำลังใจให้พี่แล้วก็ลูกเป็นกำลังใจให้แม่จ๋าเสมอนะครับรัก
นะ ฮะก็เป็นการทำบุญเขาทำบ่อยนะฮะบ้านนี้นะฮะอยู่ตรงลาดพร้าว70หรือเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้แล้วนะฮะเขาอยู่ตรงนั้นแหละค่ะนะฮะอ่ะเจมส์จิรายุนะฮะช่วยบรรเทาทุกข์นะช่วยโควิดในเรื่องของไม่ได้ช่วยนะช่วยบรรเทาทุกข์แล้วก็ไปเขาเรียกว่าซื้อของเป็นบริจาคนะเป็นน้ำดื่มนะฮะ
ค่ะ ใช่
1,000 แพ็คนะฮะให้กับชาวภูเก็ตเพราะชาวภูเก็ตตอนนี้เนี่ยกำลังต่อสู้หนักเพราะว่าเป็นรองของคนกรุงเทพอยู่ก็ติดเชื้อเยอะมากเลยทีเดียวเพราะมีชาวต่างชาติเยอะนะฮะ ที่ให้กับชาวภูเก็ตค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับพระเอกซุปตานะคะคุณเจมส์จิรายุก็ได้มีการบริจาคน้ำดื่ม 1,000 แพ็คเลยนะคะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ชาวภูเก็ตที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางเพจ Facebook ของภูเก็ตเองนะคะเขาก็มีการเอาออกมาอัปเดตข่าวสารนี้ถือว่าเป็นพระเอกอีกคนนึงที่หล่อแล้วก็ยังใจบุญด้วยค่ะ
นะฮะแต่ที่ยืนสองคนไม่ใช่เจมส์นะคะเป็นนางแบบนะฮะเป็นนางแบบนะคะเจมส์ไม่ได้ไปนะฮะเจมส์บริจาคเลยให้รถไปส่งของไปเฉยๆนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนหนักเท่าไหร่โซโซโนเอาอยู่นะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
<laughs> ค่ะ ส่งของไป ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน3กล่องแถมฟรีทันทีอีก1กล่องในราคาสุดพิเศษนะคะเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
โซโซโนไม่พูดเยอะเจ็บคอคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเปิดคำทำนายสงกรานต์ปี 2550 ออก 63 นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่หมอดูคนนี้จะเชื่อได้หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ